ครับกราบสวัสดีครับผมมาครับ เป็นที่เรียบร้อยครับผมกับเมนูเอาะกะปู มีแต่กล้ามใหญ่ๆครับผม เออเนื้อปูมันปูครับผม ผูว่ามันไข่แต่แซ่บแต่แซ่บครับผมมาเด้อครับเด้อซีมนำกันครับผมมาดิ กินเบิ่งก่อนเด้อแม่ เป็นแต่แซ่บให้ไหม บ่จงเลยนี่
กินโลด ต้มยำไก่กับหัวไก่
<laughs> มาครับผม อู้อายตัวทวน ซีมนำกันครับ คำแรกแขกมาในพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งทุกคนทุกคนครับผมกินข้าวนำกัน ก็ไปอยู่ไสเนาะก็คือบ่เคยกินเมนูนี้จักเทื่อ แซ่บ
ไปดมกิน
เกิดมาเป็นคนเราก็เคยกินเลยเนี่ยครับ
โอ้ ลองเนื้อแดดเดียวกันนะ
เมนู เพิ่งเคยกินครับผม ผู้เฮ็ดอันมีแต่เว้าหันเขาก็เฮ็ดให้กิน
ห่วย บ่อยากมันบ่ยามบ่เฮ็ด
หวยก็อยากอยู่เจ้าบ่เฮ็ดหันสู่เรากินจักเทื่อเนาะ แซ่บอยู่ตั่วล่ะเนาะแม่เนาะ
แซ่บอยู่
เนื้อปูครับผม เอามาตำคั้นเอาเนื้อกับมันมัน ผุดีดีครับผม ติดกระดูกมาพร้อม ถ้าอยากให้เนื้อมันหลาย ตอกไข่ใส่จักหน่อยเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดหยัง
มันจั่งสิหลายกว่าเก่า
บ่นะบ่แซ่บ
นั่นล่ะมันก็บ่ได้รสกะปูแต่ว่ามันสิได้หลายกว่าเก่าเนาะครับเนาะ
อาจสิกินบ่เบิดดอก
ปูมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม
สิได้ส่ำนั้นก็เบิดปูเป็นสาว
เฮ้ยปูหาบหนึ่ง <laughs> เพื่อสิได้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ลาบก็แซ่บปูนี่ ลาบเหนียว
สุดยอดครับผม ถ้าเอาแต่เนื้อได้ผมก็ได้ ครับ อืม ผ้าเทศกามยักอันครับ
อืมซุปเปอร์ไก่
อย่างไรเด้อ
ซุปเปอร์ไก่
กล้ามแน่นดีดีครับ กามปูนาปูบานเน่า เนื้อแน่นๆเลยครับ
ผู้หิวข้าวของงอมัน ผู้หิวข้าว ของได้
นะครับเนาะวันนี้ก็มาจิ้ม จับตัวพี่เจ้าน้องเบิ่งคือเก่า อ่ะอีกคำครับผม มาครับก็หลายๆครับที่ให้การรับเบิ่งรับชม มื้อหน้าพอกันไหมครับผม